สวัสดีครับ รีวิวครับ วันนี้มาเดินงาน หน้าศาลากลาง จังหวัดพัทลุงครับ วันนี้วันที่ สิบสาม งานอะไรยังไม่รู้เลยครับ นี่ บูธนี่ก็บูธ อ่า ปูพรม นี่ปูพรม ติดแอร์ครับ ติดแอร์
ครับณดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงควบคู่ด้วย บริหารงานโดยทางบริษัทนาเลสวน
อ่า
ติดตามการจัดงานสามวันสุดท้ายครับงานจะสิ้นสุดในวันที่
เดี๋ยวส่งอีกการหนึ่งส่งให้ถึงหมด
สิบหก มิถุนายนค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์
นี่
พี่น้องชาวพัทลุงมาเจอแล้ว
นี่มูดแอร์มูดแอร์มูดแอร์
คอนเสิร์ตของน้องลำไยไหทองคำพร้อมด้วยแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยที่จะมามอบความสุขในค่ำคืนนี้ไม่มีการขายตั๋วไม่มีการเก็บบัตร
อ่า อ่า อ้าวเดินออกนอกบูธแอร์เดินออกจากนอกบูธแอร์
จองที่กันก่อนนะจ๊ะ อยากจะเห็นแบบว่า
เดี๋ยวให้ดูบูธแอร์
สาวสวยหนุ่มหล่อ
นี่บูธแอร์
น้องลำไยแบบใกล้ชิด ใครไปแย่งที่ผมด้านหน้าเวทีเจอกัน บอกได้คำเดียว
อ่านอะไรยังไม่รู้เลย
เรียนเชิญนะครับ
โอ้ เราก็เดินตรงนี้เดี๋ยวเราเดินนี่ก่อน นี่ก่อนนี่
เราช่วยกัน
โอ้เพลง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  เนี่ยเห็นไหมเขาขาย ไอ้กระบอกน้ำอย่างเดียว แล้วก็ของแบบเนี้ย ตามสำเพ็งอะเยอะนี่ ลงตั้งสองล็อก ร้อยเดียว แล้วแต่ งานกาชาด ร้านแว่นตา ร้านถุงเท้า เจ็ดคู่ร้อยโอ้โหนี่ลดราคากันอย่างนี้เดี๋ยวนี้ เนี่ยเคยขายแล้วเนี่ยเนี่ยแบบนี้ ที่ว่าบอกว่าเออส่งกันเหนื่อย เครื่องทองเครื่องทองเครื่องทอง ทุนเยอะนะ สองแสนติด ขายเอารอบไว้ อย่าคิดมาก
หรือว่ายากไร้มากกว่าเราได้เรียนเชิญไปร่วมบริ ส่วนงานกาชาดสมทบทุนกับกาชาดกันเยอะๆครับหาโซนกาชาดไม่เจอ เดินไปด้านหน้าศาลากลางครับกาชาดจะอยู่ด้านหน้าศาลากลางข้างเวทีคอนเสิร์ตครับใครที่หาโซนกาชาดไม่เจอเน้นย้ำว่าเดินไปด้านหน้าศาลากลางข้างเวทีคอนเสิร์ต
เป็นงานไอ
กาชาดต้อง
จังหวัดพัทลุงครับ
โซนโอท็อปอยู่ตรงไหนโซนโอท็อปด้านหน้าทางเข้าสนามกีฬาครับฝั่งบริเวณด้านหลังศาลากลางมาดูกันครับว่าสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นสินค้าชุมชนได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงท่านพัฒนาการจังหวัดพัทลุงมาดูกันว่า
อืม